ประเพณีสวดบ้านไทรขึงปีหกแปดนะนี่ก็เป็นศาลากลางหมู่บ้านนะครับนะที่ประดิษฐานรูปเหมือนแม่พวงภูมิบ้านไทรขึงที่ปกปักรักษาลูกหลานบ้านไทรขึงนะครับแต่ว่าก้อยนี่อีบนบานร้านกล่าวก็มาจุดโทกบนเตลาเนี่ยนะก้อยได้นังใจแหละเนี่ยที่เพื่อนเพื่อนนี้นี่แหละไม่ว่าจะเป็นก้อยเป็นก้อยเป็นเป็ดเป็นวัวหมูหรือว่าจะเป็นหมูย่างหยกตัวก็ยั่งนะเพื่อนเพื่อนนะลูกตัดนะนี่คือได้นั่งใจเลยก็เอามาแก้บนกับเพื่อนๆให้ได้ปล่อยเนื้อเบยบนนะในแต่ละปีนี่คืออลังการทุกปีครับคือเต็มทุกปีเลยนะถึงนี้บอกว่าพิธีกรรมบนศาลานี้เสร็จนะครับนี่คือโรทำพิธีนะผ้าข้าวอาหารหวานข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้านุ่มจีน ต้มเลยเนี่ยมาหลังจากเสร็จข้างบนแล้วก็พามาที่ลาที่ดาข้างล่างนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรื่องก็เอามาใส่ที่ลานี้ โรนะครับนะทำพิธีชุมนุมเทวดาข้างล่างต่อเดียวนะครับอีกที่หนึ่งลาว